มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เดิมรู้จักกันในนามสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งเป็นสถาบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนาม และได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎและดวงตราพระราชลัญจกร อันเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ มาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวราชมงคลเป็นล้นพ้น ราชมงคลกาฬสินธุ์เป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ ริมถนนสายกาฬสินธุ์สกลนคร ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณ สาม กิโลเมตร ด้วยวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและอุตสาหกรรมบริการที่มีคุณภาพนำความรู้สู่สังคม ราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท เพื่อผลิตบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ โดยราชมงคลกาฬสินธุ์จัดการเรียนการสอนเป็นสองคณะวิชาคือ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและคณะเทคโนโลยีสังคม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนด้านเกษตรและอุตสาหกรรม บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้นำการจัดการศึกษาวิชาชีพด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณภาพเพิ่มขีดความสามารถให้พัฒนาสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ สร้างและถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็ง คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรเปิดรับนักศึกษาทั้งสามระดับดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอนในเก้าโปรแกรมวิชาได้แก่ สัตวศาสตร์ พืชศาสตร์ ประมง เทคโนโลยีการอาหาร เทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร ช่างกลโรงงาน ช่างยนต์ ระดับปริญญาตรี เปิดสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรปริญญาตรี สอง ปี เทียบโอนรายวิชา เปิดสอนใน เจ็ด โปรแกรมวิชา ดังนี้ สัตวศาสตร์ พืชศาสตร์ ประมง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เครื่องจักรกลเกษตร เทคโนโลยีอุตสาหการ และเทคนิคการสัตวแพทย์ หลักสูตรปริญญาตรี สี่ ปี เปิดสอนใน เจ็ด โปรแกรมวิชาได้แก่ สัตวศาสตร์ พืชศาสตร์ ประมง เทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เทคนิคการสัตวแพทย์ และเทคโนโลยีการผลิตยางพารา ระดับปริญญาโท เปิดสอนใน สี่ โปรแกรมวิชาคือ เทคโนโลยีการผลิตสัตว์ เทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร และเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีสังคม มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารธุรกิจ ศิลปศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นผู้นำการจัดการศึกษาวิชาชีพ เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรม นำความรู้ เป็นผู้นำ มีความสามารถสู่มาตรฐานสากล นำความรู้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ให้พัฒนาสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีของสังคมอย่างยั่งยืน คณะเทคโนโลยีสังคม เปิดรับนักศึกษาทั้ง สาม ระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอนใน สี่ โปรแกรมวิชาได้แก่ การจัดการ การตลาด การบัญชี และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับปริญญาตรี แบ่งออกเป็นสองหลักสูตรคือ หลักสูตรปริญญาตรีสองปีเทียบโอนรายวิชา เปิดสอนในห้าโปรแกรมวิชาคือ การจัดการ การตลาด การบัญชี การจัดการอุตสาหกรรม ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ หลักสูตรปริญญาตรีสี่ปี เปิดสอนในสี่โปรแกรมวิชาคือ การจัดการ ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล และการตลาด ระดับปริญญาโท เปิดสอนในสาขาวิชาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือ เอ็ม บี เอ จากการมุ่งมั่นการสอนทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษามีความชำนาญในเชิงปฏิบัติการที่มีคุณภาพ อันจะนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนางานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชุมชน ทั้งเป็นการบริการวิชาการเพื่อตอบสนองและพัฒนาต่อความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้จัดตั้งศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ ตั้งอยู่ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำการทดลองทางด้านการวิจัย เทคโนโลยีการเกษตรของคณาจารย์ นักศึกษา และนอกจากนั้นยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านวิชาชีพให้แก่เกษตรกรที่สนใจอีกด้วย นอกจากภารกิจในด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการแล้ว ราชมงคลกาฬสินธุ์ยังได้ส่งเสริมให้นักศึกษาศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โดยเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษา โดยได้จัดตั้งศูนย์วิทยาบริการและสารสนเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกและรวบรวมสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ไว้คอยรองรับความต้องการในการค้นคว้าสำหรับคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของราชมงคลกาฬสินธุ์ เช่น งานเอกสารต่างๆ สื่อมัลติมีเดีย สื่อการเรียนการสอน และการสืบค้นบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ห้องปฏิบัติการทางด้านภาษาที่ทันสมัย เพื่อให้นักศึกษาสามารถฝึกฝนทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ และภาษาให้เชี่ยวชาญ อันจะสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และศึกษาต่อได้ในอนาคต นอกจากการให้บริการด้านการศึกษาแล้ว ราชมงคลกาฬสินธุ์ยังให้บริการด้านหอพักนักศึกษาทั้งชายและหญิง ที่มีความทันสมัยและสะดวกสบาย อันเป็นหอพักที่อยู่ในรอบรั้วราชมงคลกาฬสินธุ์มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาอย่างครบครัน และนอกจากนั้น ราชมงคลกาฬสินธุ์ยังส่งเสริมให้นักศึกษาทำกิจกรรม การทำนุบำรุงศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนานักศึกษาให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมทางด้านการศึกษา สติปัญญา จิตใจ และการบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม กว่าเจ็ดทศวรรษที่ราชมงคลกาฬสินธุ์ได้ก่อตั้งขึ้น เราได้มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางด้านสหวิทยาการ เพื่อรองรับความต้องการของนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ จากความมุ่งมั่นของราชมงคลกาฬสินธุ์จึงได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ซึ่งถือเป็นการยืนยันได้ว่า ราชมงคลกาฬสินธุ์มีมาตรฐานและคุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีคณาจารย์ และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ด้านเทคโนโลยี บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และบริการที่มีคุณภาพ นำความรู้สู่สังคม ดังปรัชญาที่ว่า ราชมงคลสร้างคนสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี